ArnonDIY สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว เราจะมาดูนะครับโรงเรือนแคคตัสนะครับ เป็นสร้างเองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูนะครับของโรงเรือน นะครับ ประตูโรงเรือนก็ ทำง่ายๆนะครับ เข้ามาเลยครับ โครงสร้างภายในนะครับก็จะเป็น ท่อ PVC นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นลักษณะของท่อ PVC ที่เป็นรอยต่อ ที่ประยุกต์ใช้ ฝาครอบท่อนะครับ ร่วมกับ ทางแยก4ทางนะครับ ก็ยึดน็อตนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการรับน้ำหนักหรือว่าแรงมากกว่านี้ก็ สามารถยึดน็อต อาจจะเป็น2ตัวหรือ3ตัวก็ได้นะครับ ที่พุ่มใช้เนี่ยนะครับ ขนาด1ตัวนะครับ ก็ใช้หลายจุดนะครับ ใช้หลายจุด บริเวณที่ เป็นรอยต่อที่เกิน ทางแยก4ทาง คราวนี้ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ บริเวณ ข้อต่อนะครับ ข้อต่อ ด้านบนหลังคาเนี่ยนะครับ ผมใช้เป็นก้ามปูง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้ การตัดท่อแล้วก็ต่อท่อใดๆนะครับ ก็ใช้ ง่ายๆนะครับ ก็ใช้หลายจุดนะครับ ใช้หลายจุด ตรงนี้ก็มีครับ เป็น ใช้ข้อต่อก้ามปูนะครับ ในการประยุกต์ใช้ร่วมกับฝาครอบนะครับ ก็ทำให้สามารถเชื่อมต่อท่อได้ง่ายๆนะครับ แล้วสามารถ ปรับระดับได้ด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ คราวนี้ในกรณีที่ ก้ามปูเราหมดนะครับเนี่ยผม ประยุกต์ใช้แบบนี้เลยนะครับ ก็นำเอา ท่อนะครับมาตัด1ใน4นะครับ แล้วก็ ยึดแบบก้ามปูนะครับ เจาะรูเอานะครับ เดี๋ยว ผมจะทำวิธีการง่ายๆให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แคคตัสนะครับ ที่ผม ได้อนุบาลไว้ในบริเวณใต้โต๊ะนะครับ พวกนี้นะครับก็จะใช้ข้อต่อท่อ PVC ที่ ประยุกต์ใช้กับฝาครอบ นะครับ ใช้ได้ทั้งชั้นวางของนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้โดยที่ไม่ต้องใช้ สี่ทางฉากนะครับ ถ้าเกิดสี่ทางฉากก็จะเป็น ลักษณะไหนอ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ถ้าเป็นสี่ทางฉาก นี่ครับ นี่สี่ทางฉากครับ เป็นข้อต่อสี่ทางฉาก ซึ่งอันนึงก็ อย่างต่ำก็10 บาท หรือ 12 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อาจจะราคาถึง 18 บาท หรือ 25 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ 3 ทางฉากแล้วก็มาประยุกต์ใช้นะครับ ก็จะทำให้ลด ค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็น โรงเรือนที่ทำจากท่อ PVC ล้วนๆเลยนะครับ ไม่ ได้ใช้โครงอย่างอื่นเลยนะครับ นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อก ผ้ายางกับท่อ PVC นะครับ ก็ไปหาซื้อตัวไม่กี่บาทนะครับ 5-6 บาทนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยว ผมจะ นำมา แจ้งให้ทราบนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นโรงเรือนติดอยู่กับบ้านนะครับ ด้านหนึ่งก็อยู่กับบ้านเลยนะครับ ก็โครงยึดง่ายๆนะครับ ยึดกับผนัง ไม่ได้ มี ยึดแบบพุกอะไรนะครับ ก็ใช้ ตะปูตอกกับวงกบนะครับ แล้วก็เอาลวดยึดธรรมดานะครับ ไม่ได้ ยึดแบบถาวรอะไรนะครับ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่า สามารถ ให้คำแนะนำก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ArnonDIY